สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาตัดอัน เครือฟักทองเด้อจ้ะเนี่ย ที่บอกตอนนั้นเนี่ยเบิ่ง ว่ามันเข้าไปในสวนของเพื่อนบ้านเด้อจ้ะ มันหลายโพดทั้งนี้ก็เป็นป่าเป็นป่าเขาเอิ้นเป็นหยังก็เป็นพุ่มใหญ่เลยเนาะมันหลายคักเกินต้องการว่าซั่นเถาะ เป็นว่าสิย่าง เขาบ่ค่อยหลมแล้ว ก็เลยสิตัดออกที่ว่า เครือด้านข้างมันที่ว่าบ่จำเป็นน่ะจ้ะ ตัดออกทิ้งเราจะเหลือไว้แต่อันที่ว่า อันสำคัญสำคัญเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเริ่มลงมือเลยจ้า เพียเบิ่ง แต่ว่า เผลอแป๊บเดียวแย่เข้าไปในสวนเพื่อนบ้านอย่างดีเด้ ข้างเทิงกันพุ่นน่ะ โอ้ยอย่างเร็วเลย นี่กำลังติดหน่วยหน่อยๆเด้นี่แต่ว่าเข้าไปเนาะ โอ้ กรอบกรอบ ยังแต่ย่านหักเด้ ดูยอดย่างอัว แหม่ ชอบเข้าไปสวนเขาเนาะแล้วมัน อันใกล้หัวเขาเนาะ คือแป้งเทิงปีเปียงจ้าเออเพีย หลายเด้ ก็เลยต้อง ดู มันแตกแหนงแตกกิ่งหลายหลายเนาะจ้ะ อันที่แตกออกด้านข้างน่ะเขาเอิ้นหยังฮะแหนงมันละเนาะ หลายหลาย ข้อยก็เลยสิตัดออกมันหลายโพด ตัดออกอันที่ว่าเป็นหน่วยเท้าเถอะข้อยสิตัดกองตัดกองไว้ก่อนแล้วข้อยจะมาเก็บตาม เพราะว่าไอ้ ถังขยะข้อยอยู่ด้านหลังกล่องพุ่น ตอนสิเสียเวลาจะเดินกลับไปกลับมา ดูเขาไปในสวนเขาพุ่นนะ แล้วเพื่อนบ้านจมให้อีก อันใดที่ว่าเฮาว่าสิตัดนี่ออกหน่วยดีๆได้แล้วเนาะ เนี่ยแหนงแบบเนี้ย ขนาดแหนงแบบนี้ ออกมาปุ๊บก็เหมือนก็จะมีหน่วยหน่อยๆได้จ้ะเนาะแต่ว่ามันเป็นแหนงที่ว่าแข็งๆน่ะ แหนงเพิ่มประมาณนี้แหละจ้ะ แต่ว่ามันบ่จำเป็นเนาะมันหลายโพด ดูอันนี้สิย่างเข้าไปบ่ได้แล้ว เพีย มันแคบนำเลยแหละมาปลูกหม้องแคบเนาะโอ้ยข่อยก็ได้ อยู่ด้านข้างตู้มันแคบซั่นแหล้ว ใบฟักทองนี่ก็ เป็นหญ้าๆคันๆเด้อเนาะ ดูอันนี้ดู มั่งใดนี่ เอาอันนี้มาจากไหนวะ
Bu yerden işte o kadar.
อย่า พอดีแฟนเราย่างมาถามเรากำลังเก็บของอยู่ แต่สิเก็บหน่วยอันบัก เขาเอิ้นหยังก็บัก น้ำเต้าที่เฮือน้ำเต้าหน่วยกลมๆมันน่ะน้ำเต้าไต้หวันน่ะหน่วยแห้งที่เก็บไว้บ่ว่าซั่นเด้ บ่ได้ปลูกดอกจ้ะแต่ว่าก็เก็บไว้พันธุ์มันเนาะ คันปลูกแล้วมัน หน่วยมันหลายโพดกินบ่ทันแม้แต่พันธุ์นั่นน่ะ พันธุ์น้ำเต้าไต้หวันเด้อจ้ะเคยปลูกกันบ่ ออกหน่วยหลายหลายแล้วก็ปลูกง่าย บัดที่นี่ มันกินบ่ทัน เปลืองเนื้อที่ยังแต่ว่าแคบอยู่ แม่ด่วน ขนฟักทองเนาะ ทิ่มดีๆเนาะขนาดใส่ถุงมือเด้นี่ ขนาดใส่ถุงมือยังทิ่มปิ๊ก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 อยู่ ก็จะตัดด้านข้างมันออกเด้อ อันใดยอดงามๆก็จะเก็บไว้กินอันใดแข็งก็บ่กินดอกจ้ะบ่เก็บไว้ดอก โอ๊ย คุณน่ะ มันหลายเนี่ย อันนี้มันมาจากไหนเนาะเครือนี่ โอ้มันขึ้นไปข้างเทิง เครือนี่ออกมานี่เป็นหน่วย เวลาตัดนี่ก็ต้องระวังนี่จ้ะบางทีข่อยชอบตัดผิดหลายเที่ยละ ตัดผิด ตัดถือเครือที่ว่ามีหน่วย ตัดผิด ตัดผิดหน่วยใหญ่ๆไปพร้อมเสลียล่ะ ขึ้นมาอีกละ ฝนตกดีๆเว้ย แดดบ่ค่อยเต็มที่จ้ะ อันนี้ออกมาจากไส ตัดออกโลดหลายโพด ย่างบ่ได้ เยอะแยะ ฟักแมวคือกันเด้อจ้ะฟักแมวเนี่ยข้อยก็ตัดออกคือกันพวกที่ว่า อยู่อั่น ต่ำๆเนาะใบมันขึ้นจากเครือต่ำๆเนี่ยข้อยตัดออกปีนี้บ่ได้ตัดเลยพุ่นน่ะเต็ม มันจะได้อั่น บ่แย่งอาหารกันเนาะจะได้เท้าขึ้นไปข้างเทิงพุ่นน่ะ จะได้ใหญ่มันจะได้อาหารไปเลี้ยงข้างเทิงเนาะซั่นมันจะเลี้ยงพวกใบข้างใต้นำ แย่งอาหารกันว่าซั่นเถาะ แย่งสารอาหารกัน หลายๆเด้อพวกเจ้า ขึ้นมาอีกแล้วอย่าตกเด้อ เก็บขยะในสวนก่อนจ้า ดูหน่วยเนาะ กำลังติดหน่วย หน่วยทอโป้มือหน่วยทออัน นั่นน่ะหลายๆจ้ะ เพราะว่าคงจะบ่แก่ทันดอก ก่อนหน้าหนาวสิมาน่ะ มันซ่า ปีนี้ข้อยปลูกซ่านำ บ่แม่นปลูกซ่าดอกจ้ะเพราะว่ารอโดนเนาะไอ้ว่าอากาศ ข้างนอกมันจะดีเนาะสิได้ย้าย ฟักทองมาปลูกด้านนอกแหม เหี้ย อันเป็นนี่ยอดมันก็ พอกระเทินเนาะ มันบ่อวบ มันก็กินบ่แซ่บเนาะจ้ะ ยอดบ่อวบมันก็กินบ่แซ่บยอดอวบๆมันก็กินแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ตัดออกโลดละข่อยพุ่นเนาะ บ่ต้องเสียดายมันดอก มันคาทาง ไปสิตัดหมู่ที่ว่าอั่นเขาสวนเขาบ่ถึง คันบ่ตัดนี่ออกก่อน เยอะแยะเลย อันด้านนอกคือว่าด้านหน้าน่ะจะฟักทอง ข่อยว่าพันธุ์ข้าวตอกน่ะ มันก็เหลืองเด้มันบ่งามมันสิงามแต่สวนด้านข้างบ้านกับหมู่นี่แหละ อันที่ว่าปลูกในกระบะน่ะจักมันเป็นหยังมันบ่งามบ่นี่ ก็ลองปลูกปีแรกเนาะในกระบะ สงสัยมันบ่มักอยู่ในกระบะเนาะจ้ะฟักทองมักลงดิน มันต้องการดินหลายมั้งข่อยว่าเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะ ขนาดฟักแม้วยังบ่มักเนาะ อันนี้น่าจะมาน่ะขึ้นไปเทิงจับไว้ก่อนเดี๋ยวข้อยสิตัดผิดอีกละ อันนี้หน่วยใหญ่แล้วสิตัดผิด ตัดผิดได้ยากเลย นี่น่ะ เครืออันเท้าเข้าไปนะคุณหลายหลายเลยของเจ้า เครือแหนงเครือแหนงมันนอนหลายๆต้องตัดออก หลายโพด มื้อวานก็ ฝนตก มื้อพูนก็ฝนตกตกเกือบทุกมื้อเลยจ้ะ มื้อนี้ว่าตอนบ่ายนี่แหละอากาศดีว่าซั่นแต่ว่าก็ครึ้มๆก็เลยฟ้าวมาตัดใบนี่ อันนี้มาจากไหนเนาะจ้าอันนี้มีหน่วยหน่อยหน่วยหนึ่ง เอาไว้ดีบ่น้อนี่หน่วยหน่อยหน่วยหนึ่งเอาไว้ก่อนเถอะ น้ำมันออกจากไหนฟักทอง นี่ เครือมันตัดออก นี่เขาก็ปลูกไปแบบว่ามันเหลือเนาะ ไอ้เบี้ยมันเหลือเขาก็เลยมาปลูก มันก็เลยงามมันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันงามมันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ โยนลงพื้นโยนลงพื้นแล้วก็เก็บ แต่ก็ได้ย่างเก็บยากอีหลีเนาะ บางยอดก็อวบอวบด้วยจ้ะ รัดเร็วที่สุดเนี่ยคือใบฟักทองเด้อเวลาเขาตัดเนาะ มันก็ใหญ่ออกขึ้นพื้นอีกจ้ะ น้ำเป็นหลาย บ่แม่นน้ำ อิหยังก็ ลืมซื่อๆเนาะข้อยก็ได้ ตัดออกเด้อ ตัดออกละ หลายแล้วล่ะมีหลายแล้ว บางทีมันก็นึกบ่ออกเลยจ้ะว่ามันชื่ออีหยังน่ะเฮานึกบ่ออกเนาะ บางคนก็สิว่าแกล้งบ่แม่นเด้อจ้ะมันนึกบ่ออกเอง คำภาษาไทยบางอันเฮาบ่ค่อยได้ใช้มันก็ เหมือนกับมันก็เอิ้นหยังล่ะลืมเนาะ ที่เฮาอยู่บ้านเขา เฮ็ดจ้ะได้ครึ่งหนึงแล้วเด้นี่เบิ่ง ได้ครึ่งเวิ้งหนึงแล้ว แล้วอีกเวิ้งนี่เวิ้งนี่แฮ่งแต่ใบหลายๆจ้ะนี่เห็นบ่ คุณเอาใบดู บางอันก็ สิตัดทิ้งก็สองจิตสองใจเนาะจ้ะ แบบว่า เฮาสิตัดเหมือนกับมันมีหน่วยน้อยๆที่อยู่แบบนี้นะ ก็เลยว่าสองจิตสองใจเนาะจ้ะ ความหมาย พอเห็นเพื่อนคนไทย บางคนเขาปลูกกับหน่วยใหญ่แล้วเด้จ้ะ แต่ว่าจักเขาปลูกพันธุ์หยังหน่วยใหญ่แล้วของข่อยมันบ่ใหญ่ เขาอาจจะ ปลูกก่อนก็ได้ โอ้ยดู ตัดออกเลยอันนี้ อันนี้อหย่างนี้ ตัดยาวๆออกหลุดอ่ะ ดูหน่วยหน่อยๆกำลังติดหลายๆเด้ เลือกยากเนาะ ต้องเสียดายมันดอกตัดทิ้ง มันคาทาง คาทาง อันนี้ลงพื้นดูอันลงพื้นผัดยอดใหญ่ๆเด้จ้ะ โตสิใหญ่ไปทางใดนะจ้า อันทุ่งสูงพุ่นตัดบ่ถึงดอกข่อยอะ อีถึงหัวพุ่นต้องให้แฟนเลยนะบ่ได้เอาบันไดมา เยอะแยะเลยใบ แก่ๆ ตั้งแต่ขนมันนะเขาเอิ้นขนมันบัดใดข้อยก็ลืมเนาะขนดีอยู่ก็อัน ก้านมันเนี่ยเนาะขนเนาะ ขนเจ็บ ปักมือ เพีย เบิ่งดู ตัดออกให้เบิดโลดสิได้โล่งๆ บางอันก็หน่วยเหลืองดู ติดหน่วยนี้หน่วยจังซี่แล้วมันเหลืองจ้ะเนี่ย สอบเหลือง มันเป็นหยังนะ บ่สมบูรณ์เนาะ บ่สมบูรณ์คือเจ้าของสมบูรณ์สมบูรณ์อ้วน <laughs> ฝักฟักทองมันเป็นหยังคือใจบัดติ เจ้าของคืออ้วนแท้ มืดมาละ เดี๋ยวถ้าข่อยตัดแล้วเดี๋ยวข่อยสิถ่ายเบิ่งใหม่ด้วยจ้า นี่จ้า แล้วนี่ โล่งดีบ่บัดที่นี่ ตัดออกแล้ว แล้วก็เก็บใบทิ้งใส่ถังขยะแล้วเรียบร้อย บัดที่นี่โล่งเนาะ ย่างเข้าไปได้สบายเลยพุ่นน่ะเบิ่ง โกรนเลยข่อยตัดออกสักโกรนสักเกลี้ยงเลยพุ่นน่ะ หลายโพดเว้ย กำลังออกดอกติดหน่วยหน่อยๆก็มีจ้ะ แค่นี้ก็พอแล้ว เยอะไป พุ่นหน่วยยุ่ยไก่ก็มีพุ่น มีทั้งไอ้หัวพุ่น แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ แป๊บเดียวก็แล้วเนาะ ถ้าเฮ็ดมันก็แล้วเร็วเท่าอากาศเป็นใจเนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็หน่วยน้อยๆอยู่เลยนี่ ข้างเทิงพุ่นก็หน่วยน้อยๆพุ่นจ้ะ พุ่นหน่วยน้อยอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า